สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาดอกงิ้ว ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆของครูนะคะจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับคำนะคะ ให้เรียนรู้คำนะคะ เนื่องจากว่าการอ่านออกเขียนได้ที่ได้ทดสอบไปนะคะ บางคนอ่านยังได้ไม่คล่องได้ในระดับพอใช้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูแหม่มจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะ ก็คือว่าเด็กๆดูนะคะ คุณครูมีบัตรคำมาให้บัตรคำคุณครูจะเรียงนะคะบัตรคำคุณครูจะเรียงครูจะให้อ่านพร้อมกันก่อน
ฟุตบอล
เยี่ยม
ลูกหมา
ลูกหมา
ดอกมาดอกชบา
ดอกพูดตามสมุด
ดอกชบา
ดอกชบา
ของขวัญ
ของขวัญ
ตะกร้า
ตะกร้า
สัญญา
สัญญา
นมวัว
นมวัว
รูปภาพ
รูปภาพ
วาดรูป
วาดรูป
ตำรวจ
ตำรวจ
ทำบุญ
ทำบุญ
ระฆัง
ระฆังพูดนิ่งๆ
สนาม
สนาม
คน
คน
หญ้า
หญ้านี้ความหมายก็คืออะไรคะ เป็นอีกคำหญ้าไว้ให้ควายกินคำว่าหญ้าอีกคำหนึ่งจะสะกดยังไง
ยอยอ
อีกคำหนึ่ง
ยอ
อะไรคะ ยออา อันนั้นยายคำว่าหญ้าค่ะ ยออายายาไม่เอก
ชม
ชม
จน
จนคราวนี้ครูจะให้เล่นเกมครูแหม่มจะเริ่มก่อนครูแหม่มจะมาเลือกคำต่อไปก็เป็นพอสนะจะให้เด็กๆแต่งประโยคจากคำนะคะครูแหม่มก่อน ครูแหม่มชอบกินนมวัวเลือกคำไม่ให้ซ้ำนะ
หนูชอบลูกหมา
เก่งมากค่ะเรียนเหมือนเดิมสมมติไป
ผมเห็นตุ๊กตาลาบูบูคนจนผมเห็นตุ๊กตาลาบูบูคนจน
มาเอาเดินไปใกล้ๆครูมวล
ผมว่ายน้ำในสระน้ำ
เก่งมากอ้อมมาโบคะ
ตุ๊กตาลาบูบู
ไปหาครูมวล
ผมชอบวาดรูป
ไปหาครูมวลค่ะ
ผมชอบเตะฟุตบอล
เออ เก่งมาก ไม่ให้ซ้ำกับเพื่อน ไม่ให้ซ้ำกับเพื่อน ได้ค่ะ
ตออะตะ รอกออะกะ
กรอ
กรออะ
กรออา
กรออากา กาไม้โทก้า ผมถือตะกร้า
เยี่ยมมาก
ผมเห็นรูปภาพสวยมาก
ผมเห็นรูปภาพสวยมาก
ผมเห็นตำรวจ
ผมเห็นตำรวจ สำหรับนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการเพียงหนึ่งวิธีการนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาไทย และก็แก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ สำหรับนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆแต่งประโยคเสร็จแล้ว ก็จะให้เด็กๆเนี่ยเขียนลงในสมุดของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอชมเชยเด็กๆเก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมกัน
ขอบคุณค่ะ